มีเรื่องของหญิงสาวหนึ่งเรื่องที่จู่ๆก็กลายเป็นลูกหนี้
ค่ะ
ของเงินกู้นอกระบบ
อืม
แล้วก็หญิงสาวรายนี้เนี่ยนะครับเป็นกำนันของตำบลช่องแคบที่อำเภอพบพระจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คือจู่ๆเนี่ยก็มีเงินโอนเข้ามาในบัญชีของกำนันท่านนี้ครับ ก็ไม่ได้เอะใจครับเพราะว่าส่วนตัวกำนันก็มีการทำธุรกิจทำการค้าการขายด้วยนะครับก็คิดว่าเป็นของลูกค้าแต่ทีนี้พอมีการโอนมาเรื่อยโอนมาเรื่อยครั้งที่2ครั้งที่3ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ แล้วก็ไม่นานหลังจากนั้นปรากฏว่ามีคนโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาบอกว่าเนี่ยเป็นหนี้ถึงรอบต้องจ่ายแล้วต้องชำระดอกเบี้ยแล้วนะครับกำนันก็ตกใจครับก็งงกันใหญ่ครับสุดท้ายสืบไปสืบมาชัดเจนครับว่านี่เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบครับ
สินเชื่อแคชไวเนื่องจากท่านได้เกินกำหนดชำระแล้ว หากยังเพิกเฉยไม่มีการชำระเข้ามา ทางเราจะเปิดระบบโทรหาบุคคลอื่นทั้งหมดทันที และส่งคนลงพื้นที่ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด จึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณค่ะ
ขออภัยนะครับกำนันตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับ ที่คุณผู้ชมได้ยินเมื่อครู่นะฮะคลิปเสียงของบริษัทปล่อยเงินกู้ครับที่โทรศัพท์เข้ามาหานางปริญญาทรัพย์เจริญอายุ 41 ปีครับกำนันตำบลช่องแคบครับ ติดต่อเข้ามาเพื่อทวงเงินพร้อมกับบอกว่านางปริญญาเนี่ยไปกู้เงินมาแต่ไม่จ่าย
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่ายังเพิกเฉยนิ่งเฉยเดี๋ยวจะให้คนลงพื้นที่ไปดำเนินคดี
อืม
เพราะว่ากู้เงินแล้วไม่จ่ายนี่เดี๋ยวต้องโดนคดีเขาว่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ที่เขา อ้างอิงเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะได้รับผลกระทบไปด้วยครับ
อืมโอ้โฮ
เขาก็มีการข่มขู่
ค่ะ
ก็มีการพูดจาประมาณนี้ครับ คือจะเร่งรัดบังคับให้จ่ายดอกเบี้ยนะฮะ ทีนี้เนี่ยกำนันปริญญานำคลิปเสียงเนี่ยฮะมาเป็นหลักฐานเข้าไปแจ้งความที่สภ.พบพระนะครับพร้อมกับเปิดเผยครับว่าเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมามีเงินโอนเข้าบัญชีครั้งแรกเนี่ย 1,860 บาทครับ แต่กำนันไม่ได้เอะใจอะไรครับเพราะว่าที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจขายน้ำดื่ม
ค่ะ
ขายไส้อั่วนะครับก็เข้าใจว่าเอ๊ะเป็นลูกค้าหรืออะไรเนี่ยฮะ
อืม
โอนเงินเข้ามาทีนี้ไม่พอเท่านั้นครับมีโอนเข้ามาอีกครับรอบที่2เนี่ย 1,550 บาท
ค่ะ
กำนันบอกเอะใจแล้ว เริ่มสงสัยแล้วว่าเงินมาจากไหนก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนครับเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ต่อมามีโอนเงินเข้ามาอีกครับ3 ครั้งด้วยกัน จึงรีบติดต่อไปยังธนาคารให้บล็อกบัญชีเอาไว้ไม่ให้มีการโอนเงินเข้ามาอีกครับ
ค่ะ
ทีนี้พอผ่านไป5 วันครับ โทรศัพท์มาเลยฮะ
อืม
ตามเสียงที่เราได้ยินเมื่อครู่นี้นะครับโทรศัพท์เข้ามาเลยฮะทวงเงินเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยถึงเวลาชำระเงินแล้วกำนันบอกงงเลยครับ
ค่ะ
ไม่เคยไปเป็นหนี้ใครไม่เคยไปกู้เงินใครครับ แล้วนอกจากจะโทรศัพท์มาแล้วนะครับยังทวงมาทางไลน์อีกนะครับ กำนันก็ไปบล็อกเบอร์แต่ปรากฏว่าอีกฝ่ายก็เปลี่ยนเบอร์
ค่ะ
แล้วก็โทรมาอีกครับ จะไปปิดโทรศัพท์กำนันบอกจะไปปิดก็ไม่ได้
อืม
เดี๋ยวชาวบ้านในพื้นที่เดือดร้อนก็ติดต่อให้การช่วยเหลือกันไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นกำนัน
ค่ะ
ตอนนี้สุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความเอาไว้ก่อนดีกว่าครับ
ก็มีคนโทรมาเราก็รับสายก็บอกว่า คุณปริญญาใช่ไหมครับคุณถึงกำหนดชำระเงินแล้วให้ไปชำระเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็บอกเขาไปว่าเราไม่ได้กู้ เขาก็ทำไมไม่กู้ คุณกู้เงินของบริษัทไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกเอาเราไม่ได้กู้แล้วคุณเอาหลักฐานอะไรมาทีนี้เขาก็ส่งไลน์มาเข้ามาในไลน์ของเราซึ่งไม่ได้เป็นเพื่อนกันในไลน์นะคะส่งเข้ามา เป็น เนี่ยรูปมึงใช่ไหมอะไรเงี้ยค่ะพูดไม่ดีค่ะรูปมึงใช่ไหมเอกสารเนี่ย บัตรประชาชนเนี่ยของมึงใช่ไหมคือเอาบัตรประชาชนของเรามาจากไหนไม่รู้
ที่เอะใจจริงๆว่าเป็นมิจฉาชีพเป็น
ค่ะ อืม
แก๊งเงินกู้นอกระบบเพราะว่าเวลาโทรมาเนี่ย เขาจะพูดอย่างที่กำนันบอกเลยฮะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหจะพูดจาหยาบคาย
พูดไม่เพราะอืม
อืม
ต่อว่าด่าทอ
ค่ะ
หลากหลายเรื่องราวครับจะไม่มีการพูดจาดีๆเหมือนธนาคารโทรมาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีฮะ
ค่ะ
รบกวนชำระค่าปรับค่าใช้จ่ายไม่
อืม
ถึงเวลาแล้วไม่มี
มีรบกวนเรา
โอ้นี่ด่ากันเลย
ด่าเลย
นะครับแล้วก็ไม่เช่นนั้นไม่แค่นั้นครับนอกจากโทรหาเจ้าตัวแล้วใครที่ติดต่อกับกำนันเนี่ยเขาแฮ็กข้อมูลได้
ครับ
ค่ะ
คนใกล้ชิดนี่ถูกโทรศัพท์โทรไปทวงหนี้เหมือนกัน
โดนหมด อืม
ท่านนี้คือนายอำเภอครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านนายอำเภอทำงานกับกำนันเนี่ยนะฮะ คุยงานกันทำงานกันเนี่ยนะครับก็โดนไปด้วยครับนายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์ในอำเภอพบพระครับท่านบอกว่าก็มีกลุ่มคนที่โอนเงินไปให้กับกำนันปริญญาเนี่ยโทรมาทวงหนี้กับนายอำเภอนะครับ และด้วยความไม่รู้นายอำเภอก็บอกว่าเดี๋ยวจะเจรจาให้
อืม
ด้วยความที่นายอำเภอท่านไม่รู้รายละเอียดนะครับแต่ทีนี้ถามไปถามมาได้พูดคุยกับกำนันก็ทราบว่าออกกำนันไม่ได้ไปกู้เงินจึงบอกว่าให้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้วก็คุยกับฝ่ายที่อ้างตัวว่าเป็นบริษัทเนี่ยแต่ก็ไม่เป็นผลครับทางบริษัททวงหนี้ก็ยังโทรมาต่อว่าครับแล้วก็อ้างว่าจะร้องเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยครับ
ค่ะ
ท่านนายอำเภอก็เลยอยากจะขอฝากเตือนพี่น้องประชาชนให้ระมัดระวังครับแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ถ้าหากว่ามีเงินปริศนาโอนเข้ามาเนี่ยตรวจสอบก่อนเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
จะหลักร้อยหลักพันตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเงินมาจากไหนถ้าไม่รู้ที่มาที่ไปไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนเลยครับ
ผมอยากจะฝากเตือน พี่น้องประชาชนนะครับทั้งพบพระรวมถึงอำเภออื่นๆด้วยนะครับ แก๊งมิจฉาชีพลักษณะนี้ณวันนี้มีเป็นจำนวนมากนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดถ้าพวกเราได้เพิ่มความระมัดระวังนะครับในการเสพข่าวสารรวมถึงการ ดูจากสื่อไม่ว่าจะเป็นการกู้เงิน ดอกเบี้ยต่ำหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้คือมหันตภัยที่จะกลับมาหาพวกเรานะครับ
เอาหลังจากแจ้งความนะครับพนักงานสอบสวนก็ระบุว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องตรวจสอบหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้ามานะครับรวมไปถึงบัญชีของคนที่โอนเงินเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการออกหมายเรียกมาสอบปากคำก็คาดว่าน่าจะเป็นการฉ้อโกงแล้วก็นำบัญชีของกำนันเนี่ยไปแอบอ้างนะครับ เดี๋ยวติดตามกันว่าท้ายที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับใครก็ได้นะครับ
ค่ะ
นายอำเภอก็นึกว่ากำนันไปกู้หนี้ยืมสิน
มิจฉาชีพ
อืม
จริงๆก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยไปเจรจาให้ปรากฏไปคุยกับเจรจากับกำนันถึงรู้
เดี๋ยวคุยให้ อืม
ครับ
ว่าเอ้า
มิจฉาชีพ
ไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินเขาอยู่ๆว่ามีเงินเข้าบัญชีแต่เรื่องของการตรวจสอบเงินเข้าบัญชีนะครับผมเองก็เป็นคนหนึ่งแหละเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแจ้งเตือนมาว่ามีการเปลี่ยนแปลงเงินในบัญชีไม่ว่าจะเป็นโอนออกมีโอนเข้ามาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมจะโทรติดต่อ
ธนาคารเหรอคะ
หมายเลขที่โอนเข้ามานะครับว่าจำนวนเงินเนี้ยของใครก็
อา
ค่า
ค่ะ
โทรไปที่ธนาคารได้เลยไปตรวจสอบนะครับเพื่อให้เราสบายอกสบายใจ
อะไร ครับ
ไม่งั้นอาจจะเป็นแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ